สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำที่ ห้า เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองครึ่งสลึง ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาทองสองสลึง บวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ ราคาทองเยาวราชวันนี้ ราคาทองทุกชนิด หรือราคาทองตามเปอร์เซ็นต์ของทองแต่ละชนิดวันนี้ ราคาทองฮั่วเซ่งเฮง ราคาทองจินฮั้วเฮง ราคาทองออโรรา ราคาทองแม่ทองสุก ราคาทองแม่ทองใบ ทั้งนี้ราคาทองที่แม่สินอัปเดตนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะ ก่อนที่ซื้อควรที่ตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองแต่ละน้ำหนักมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทองทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ทองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น สี่พันสามสิบแปด บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันเจ็ดสิบห้า บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ค่ากำเนิดแต่ละร้านมีราคาที่แตกต่างกัน ตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ